หมูหวานก่อนไปทำงานวัยรุ่น
หมูหวาน
เออ
หวานจริงเปล่า
หวาน
เฮ้ยแม่มีตัวช่วยเป็นแตงกวาไม่ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะดิ
มั่นใจ
อันนี้ข้าวเหนียวบ้านยาย
เออ
โหพอเห็นปุ๊บรู้เลยเนี่ยข้าวเหนียวบ้านยาย
ทำไม
อ่ะ เรากินตั้งแต่เด็ก ชิ้นไหนดี
เออชิ้นไหนก็เหมือนกันแหละ
อุ้ยช่ำๆเลย
อืม
หมูหวาน
อืม
รสชาติไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดา
อืม อร่อย
รสชาติไม่ธรรมดา อืม
พอดีเลยป่ะ
เข้ากันเลยอะ
<laughs>
รู้สึกแบบปลอดภัยขึ้นมาเลย
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
พอทำขายได้ไหม
เนี่ย อุ้ยโอเคข้าวเหนียวโอเคอะ
ไม่หมูล่ะ
หมูหวาน
เออ
รสชาติไม่ธรรมดา ข้าวเหนียวโอเค
หมูล่ะ
ให้กินอีกชิ้นหนึ่งไง
เออ
โอ้ เอ้ยเนี่ยเข้ากันเลย นี่นะ
น้อยอย่างอะหมูอ่ะ
มันไม่เป็นไร ต้องการความปลอดภัย จริงๆหน้าเนอร์นี่บวมหมดแล้วเนี่ย <laughs> ขับไม่ทันแล้ว ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นหรอกสารไอโอดีนเนี่ย <laughs>
เต้ย
โอเคเดี๋ยวจะกินให้หมดเลย เออ <laughs>